พ่อพี
หืม
พ่อพี
อะไร ง่วงนอนเหรอ เพิ่งตื่นนะ เพิ่งตื่นง่วงแล้วเหรอ ฮะ เจ็บปวดอะไร เจ็บปวดท้อง
โอ๊ย โอ๊ยอ่ะ
เอ้า เข้าไปนอนอะไรอย่างนั้น อ่ะ จับ ลุกขึ้น อึ๊บ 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 โอ้ย หยองเอ้ย สวัสดีลุงป้าน้าอาของเนเน่ทุกคนครับผม ตื่นเช้าๆ มาสัมผัสบรรยากาศบ้านท่งครับผม อากาศกะครึ้มๆ แหน่จักหน่อย คือจั่งฝนสิตกนี่ล่ะ เพราะว่ามันเข้าฤดูหนาวเนาะ มันอาจสิครึ้มๆ บางบ้านบางนาเขาเจ้ากะลงเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้ว เกี่ยวข้าวเกี่ยวปลาแล้วเนาะ นี่หน้าเกี่ยวข้าวแล้วครับผม อีกจักประมาณอาทิตย์หนึ่งเขาเจ้าก็สิเกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวกันแล้ว ข้าวก็เริ่มสิแก่สิเหลืองเต็มท่งแล้วเนาะ ก็บรรยากาศ อันนี้ก็ ตอนนี้ก็สิ 6 โมง 6 โมงแล้ว อากาศมันก็ มื้อนี้รู้สึกว่าอากาศครึ้มๆ ครับผม ครึ้ม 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 ครึ้มฝน ครึ้มลม หรือจั่งใดนี่ล่ะ หรือแดดบ่ทันออก แนวใดบุ เนเน่ก็ตื่นแต่เช้าๆ พุ้นครับ ตื่นมาก็เล่นตามภาษา ล้างหน้าล้างตาแล้วเด้ แต่ว่าผมบ่ทันหวี ล้างหน้าทาแป้งแล้วเด้ ลูกข่อย เห็นบ่นี่ ผมแตะบ่ได้ครับผม แค่อารมณ์บ่ทันดี <laughs> อิหยังลูก ลูกโป่งนะคะ เอ้า เนเน่ฟ้อนจั่งใด ฟ้อนให้พ่อเบิ่งแหน่ นิ่ง เอาฟ้อนจั่งใดวะ ที่เพลงอันนั้นแหม เพลงลายศิลป์ลายหยังแหม เขาเจ้าฟ้อนจั่งใดอะ เอา เอ้า ตดบ่
ตดอะไร
หยังเกาะ
ตดอะไร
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 เพิ่นว่าตดอะไร เอ้า ตดดิ
เอาตดอะไร
เอ้า ตด เอ้า นี่ตดอะไร นี่ตดดิ อุ้ย ตดอะไรนี่ อุ้ย เอ้า เป่า อุ้ย นี่ตดอะไรเนี่ย เอ้า ตดปู๊ดเลย <laughs> ที่นอน เก็บ ยามมื้อแลงกะปูนอนหน้าทีวีครับผม <laughs> พอได้เบิ่งหนัง ซุมื้อเบิ่งหนังก่อนนอน แต่ก่อนนี่บ่เคยเบิ่งหนัง ซุมื้อเบิ่งหนังก่อนนอนเด้ เข้าบ้านแล้ว ทีนี้เข้าบ้านแล้ว คนขี้ดื้อเนี่ย อู้ อะไรนะ เข้าบ้านแล้วเหรอลูก น้องเน่ บ้านน้องเน่ น้องเน่ตดเหรอ
ตดอะไร
ตดจะตาย ตดดูดิ เป่าตดดูดิ โอ้ย น้องอะเน่ บ้านน้องเน่ บ้านเพิ่น ก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่ๆ น้องๆ ครับผมที่ติดตามเนเน่เนาะ ตาหน่อยก็สิถ่ายความน่ารัก ความสดใส ความไร้เดียงสาของเนเน่มาให้เบิ่งทุกเช้าล่ะครับผม ช่วงเช้าๆ ประมาณ 7-8 โมงก็สิมีคลิปกินข้าวคลิปหนึ่ง คลิปเนเน่คลิปหนึ่ง ตอนเช้าๆ เนาะครับผม ผู้ใดติดตามก็สิรู้เนาะ ตาหน่อยก็สิถ่ายให้พี่ๆ ป้าๆ น้าๆ ที่เอ็นดูหลาน ให้เบิ่งทุกเช้าครับผม เนเน่ ทุจ้า ทุจ้าสวยๆ ดิ
บ่
อ้าว บ่นะ เนเน่ ทุจ้าสวยๆ ดิ
บ่
ทุจ้าป้าๆ น้าๆ อาๆ สวยๆ ดิ
บ่
เอ้า คือว่าบ่ เนเน่ไปโรงเรียนไหม ไปบ่
บ่
บ่ไปโรงเรียนบ่ ไปบ่ เว้าได้แต่บ่เลยบ่ ไปบ้านย่าไหม
บ่
บ่ไปแม่นบ่ พ่อไปเด้ ไปบ้านย่า ไปบ้านย่าไหม
บ่
บ่ไป บ่ไป บ่ไปอีหลี บ่ไป เนเน่รักพ่อไหม
รักพ่อ
รักพ่อ รักแม่ไหม
รักแม่
รักแม่
รักแม่สวย
รักแม่สวย รักย่าไหม
อ้าว
อ้าว แค่วอง ตดให้พ่อดิ ตดดิ
พ่อ
จ๋า อะไร อ้าว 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 ไอ้หัวหยอง
พ่อ
จ๋า
ป้า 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 ป้า
ป้า ป้า ป้า ป้า
ป้า ป้า ป้าสวย
ป้า ป้าสวย หอมแก้มนี้
มา
หอมแก้มนี้
มา
บ่ กินข้าวยัง กินข้าวยัง รักพ่อไหม เนเน่รักพ่อไหม ขี้ดื้อนี่ ไปโรงเรียนไหม ไปโรงเรียนไหม หมาน้อย โอเคครับผม ไปก่อนครับ สวัสดีครับ